จากยอดดาวยิงระดับเยาวชนสู่การเป็นนายประตูจอมหนึบของลิเวอร์พูลที่กลายเป็นฮีโร่ของทีมเมื่อเขายิงประตูในช่วงจุดโทษตัดสินเป็นคนที่ 11 ของทีมเข้าไป ส่งผลให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์ในรายการนี้มากที่สุด ซึ่งเขาก็ได้รับโอกาสจาก Jurgen Klopp มาโดยตลอดในรายการนี้ รวมถึงในเกมรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย วันนี้ออฟไซด์กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Caoimhin Kelleher นายประตูมือ 2 ที่ Jurgen Klopp ยกย่องว่าเป็นนายประตูมือ 2 ที่ดีที่สุดในโลกเลยครับ Caoimhin Kelleher เกิดเมื่อ 23 พฤศจิกาเมื่อปี 1998 ที่เมืองคอร์กทางตอนใต้ของไอร์แลนด์ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยยังเด็ก เคเลเฮอร์คือหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนของไอร์แลนด์ ซึ่งในตอนนั้นเจ้าตัวก็เล่นให้กับทีมริงมานเลนสเตอร์ พร้อมด้วยสถิติการยิงประตูเฉลี่ยมากถึง 20-30 ประตูต่อฤดูกาล ก่อนที่ในวัย 14 ปีของเคเลเฮอร์จะเจอกับจุดพลิกผัน แอดดี้ แฮร์ริงตัน อดีตโค้ชทีมริงมานเลนสเตอร์ เปิดเผยกับสื่อว่าในตอนนั้นผู้รักษาประตูของเราได้ตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลด้วยเหตุผลบางอย่าง จากนั้นพ่อของเคเลเฮอร์ก็โทรศัพท์มาหาผมในคืนหนึ่ง คุณเห็นด้วยกับผมไหมถ้าจะให้เคเลเฮอร์ไปเป็นผู้รักษาประตู วันนั้นผมแปลกใจว่าเขานั้นคิดอะไรอยู่ เพราะตอนแรกผมเองก็เสียดายหากต้องให้ดาวยิงคนสำคัญของเราเปลี่ยนตำแหน่ง แต่พ่อของเขาก็ย้ำนักย้ำหนาว่าให้โอกาสเขาได้ลองสักหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เพียงแค่เกมแรกที่พบกับสปริงฟิลด์แลมเบรอสในบ้านของเราเอง เคเลเฮอร์ก็เจอรับน้องทันทีด้วยการโดนยิงข้ามหัวเข้าประตูไปจากลูกเปิดด้านข้างแบบกึ่งยิงกึ่งผ่าน แต่นั่นก็ไม่ทำให้เขาได้เสียความมั่นใจเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆแสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการเล่นและยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูเรื่อยมา โดยไม่เคยกลับไปเป็นกองหน้าอีกเลย เคเลเฮอร์ในวัย 16 ปีพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว จนได้เล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเมื่อปี 2015 ในศึก U17 ชิงแชมป์ยุโรปที่บัลแกเรีย ก่อนที่ผลงานจะเข้าตาแมวมอง จนได้เซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลในปี 2015 หลังจากที่ย้ายมาเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูได้เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้นั้นเคเลเฮอร์ก็เคยได้ไปทดสอบความหนึบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหมือนกัน แต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความกังวลว่าเคเลเฮอร์จะมีร่างกายที่บอบบาง และตัวเล็กเกินไปสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูทำให้ดีลนี้ไม่ประสบความสำเร็จ และทันทีที่ย้ายมาลิเวอร์พูลเคเลเฮอร์ถูกจับไปสร้างกล้ามเนื้อในโรงยิมทันที รวมถึงพัฒนาทางด้านเทคนิค ไม่นานนักการพัฒนาของเขาก็ดีขึ้นและโดดเด่นแบบสุดๆในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เคเลเฮอร์ได้รับโอกาสจาก Jurgen Klopp ให้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมฟุตบอลถ้วย ไม่ว่าจะเป็น FA คัพหรือคาราบาวคัพ ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีเกินคาดจนพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ จากนี้ชื่อของ Caoimhin Kelleher จะกลายเป็นชื่อที่คุ้นหูของแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่แพ้มือหนึ่งของทีมอย่างอลิซงเบเกอร์อย่างแน่นอนเลยครับ เราเองก็จะคอยติดตามและให้กำลังใจกันต่อไป และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Caoimhin Kelleher นายประตูมือ 2 ที่ Jurgen Klopp ยกย่องว่าเป็นนายประตูมือ 2 ที่ดีที่สุดในโลกเลยครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปเลยครับสวัสดีครับ